สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณครูสันทัศน์บุญทวีนะครับ ซึ่งสอนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของการควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับ การควบคุมการเคลื่อนไหวก็เป็นกิจกรรมหนึ่งของวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ โดยเฉพาะวิชาภาคปฏิบัติ วันนี้คุณครูก็จะมาสาธิตนะครับ แนะนำนะครับ และบอกวิธีการฝึกเกี่ยวกับวิธีการควบคุมการเคลื่อนไหว การควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ มีอยู่สามรูปแบบนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง การควบคุมการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ สอง การควบคุมการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ สาม การควบคุมการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูจะสอนแค่อย่างที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือการควบคุมการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ สำหรับการเคลื่อนไหวหรือการควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับ เป็นการ ควบคุมการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐาน ที่นักเรียนจะสามารถ นำไปใช้ในการดำรงชีวิต ในประจำวันของนักเรียนเองได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะครับ นักเรียนอย่าลืมอบอุ่นร่างกายนะครับ อย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูจะมาสอนในเรื่องการควบคุมการเคลื่อนไหวในท่าที่หนึ่ง ท่าย่อยืดนะครับ เดี๋ยวนักเรียนชมเลยนะครับ ท่าย่อยืดนะครับ อันดับแรกนักเรียนยืนกลางขาเล็กน้อยนะครับ ห่างกันพอประมาณนะครับ มือเท้าสะเอว นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ ค่อยๆย่อลงไปนะครับ ย่อลงไป ให้รู้สึกว่าขาตึงนะครับ เสร็จแล้วก็ เหยียดตัวขึ้นพร้อมกับเขย่งปลายเท้านะครับ นับเป็นหนึ่งนะครับ ค้างไว้ประมาณสามวินาที เสร็จแล้วก็ ลงมาสู่ท่าเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ย่อลงไป แล้วก็เขย่งปลายเท้าขึ้นนะครับ นับเป็นสอง ย่อลงไป ให้ขาตึงนะครับ พร้อมกับเขย่งปลายเท้า สาม เขย่งปลายเท้า สี่ ห้า หก ให้หลังตรงนะครับ เจ็ด แปด เก้า และสิบ สำหรับท่าที่สองนะครับ นั่นก็คือท่าเขย่งนะครับ วิธีการปฏิบัติก็คือให้นักเรียนยืนกลางขาพอประมาณนะครับ เอามือเท้าสะเอวนะครับ เสร็จแล้วก็เขย่งปลายเท้าขึ้นไป แบบนี้นะครับ พร้อมกับบิดไปทางซ้าย และขวา แล้วก็ลงมา สู่ท่าเตรียมนะครับ อันนี้นับเป็นหนึ่งนะครับ เราจะทำทั้งหมดสิบครั้งนะครับ พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สอง สิบ สำหรับท่าที่สามนะครับนั่นก็คือท่ายืดหลังนะครับวิธีการปฏิบัติก็คือให้นักเรียนยืนกางขาให้กว้างกว่าหัวไหล่นะครับเสร็จแล้วยกมือขึ้นเหนือศีรษะ แบบนี้นะครับ พร้อมกับก้มตัวลงไปข้างหน้านะครับเอาปลายมือ แตะ ที่พื้นระหว่างขาทั้งสองข้างนะครับ นับเป็นหนึ่งนะครับ ยืดขึ้นไปนะครับเสร็จแล้วก็ลงมานะครับ เราจะไม่งอเข่านะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ต่อไปท่าที่สี่นะครับนั่นก็คือท่าเหยียดแขนงอลำตัวนะครับวิธีการฝึกนั่นก็คือให้นักเรียนยืน กางขาห่างกันเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วยกมือเหนือศีรษะขึ้นไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาปลายนิ้วมือทั้งสองข้างแตะปลายเท้าซ้ายนะครับก้มตัวลงไปโดยที่เราไม่งอเข่า แตะปลายเท้าซ้ายนะครับนับเป็นหนึ่ง แล้วยกขึ้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็แตะปลายเท้าขวา นับเป็นสอง ยกขึ้น แตะปลายเท้าซ้ายสาม ไม่ต้องรีบนะครับ สี่นักเรียนค่อยๆทำช้าๆนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ ต่อไปท่าที่ห้านะครับนั่นก็คือเหยียดแขนเขย่งนะครับวิธีการฝึกนั่นก็คือให้นักเรียนยืนกางขาห่างกันเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วยกมือขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมกับเขย่งปลายเท้าขึ้นทั้งสองข้างนะครับ เราจะนับไว้ ค้างไว้ห้าวินาทีเสร็จแล้วก็ลงเข้าสู่ท่าเตรียมเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับทำเพียงแค่ห้าครั้งพอนะครับนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนหวังว่านักเรียนคงจะทำได้กันทุกคนนะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจในการฝึกนะครับแล้วนักเรียนจะกลายเป็นคนที่แข็งแรงนะครับสู้ๆครับ